อยู่ จังหวัดไอ้ไอ้นครราชสีมานะครับ
โอ้ตอนนี้ย้ายก็คือว่าย้าย เขาให้ย้ายเหรอครับ
ฮะ
ย้ายไปทำงานที่นครราชสีมาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ทำงานนครราชสีมา แล้วทำไงผมไประยองไม่ทันหรอกเขาไปแจ้งวันไหนครับ
ก็คือว่าคุณเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเอง ไปแจ้งวันนี้เลยครับก็คือว่าทางหน่วยงานกสทชเขาส่งเรื่องมาให้ครับสถานีโพสมิงนะครับให้เวลาสองอ่าสองสามชั่วโมงนะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้คุณเองก็อยู่ไกลอยู่
น้อย เออเออ
ใช่ไหมครับไม่ได้อยู่ที่ระยองใช่ไหมครับ
ครับครับครับ ก็ระยองน่าจะไปไม่ทันหรอกครับวันนี้ค่ำนั่นแหละ
ไปไม่ทันก็คือว่ายังไม่สามารถเดินทางไปแจ้งความใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวตรงนี้คุณนายสาธารณเดินทางผมเป็นนะครับเป็นอ่าลูกน้องของผู้จัดการนะครับเดินทางผมจะให้หน้าเออให้คุณจากการทำการชี้แจงหรือว่ารับเรื่องกับ คุณอ่าหัวหน้าฝ่ายนะครับอันนี้รอสักครู่ได้ไหมครับ
ฝ่ายไหนครับหัวหน้าฝ่ายไหน
หัวหน้าฝ่ายนะครับผู้จัดการเองในสถานีโพสมิงนะครับให้คุณนายศักดาแจ้งว่าคุณคนไหนไม่สามารถเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเองครับ
แล้วแล้วถ้าไปไม่แจ้งความล่ะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
ถ้าผมไม่ไปแจ้งความอ่ะผม จะเป็นยังไง
คือคือตรงนี้เดี๋ยวให้หัวหน้าฝ่ายผู้จัดการนะครับทำการช่วยเหลือคุณศักดานะครับที่ว่าคุณเป็นใครไม่สามารถเดินทางไปแจ้งความถูกต้องไหมครับ
ต้องช่วยเหลือด้วยเลยครับเพราะผมก็ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดมันก็
ก็ก็คือว่าตรงนี้ให้คุณศักดานะครับเอาข้อมูลจากหัวหน้าฝ่ายนะครับเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเองนะครับหลักฐานนะครับ
อืมเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความเลยเนี่ยเนี่ยสภไหนให้ผมไปแจ้งความเนี่ย
ก็คือว่าสภ.เมืองระยองสามารถเดินทางไปแจ้งความเลยครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสภระยองใช่ไหม
ครับผมสามารถไปทันไหมครับ
ทันทันครับทันทันทัน น่าจะ
ทันนะครับอยู่ที่ไหนครับตรงนี้ครับ
โคราชครับโคราชแป๊บเดียวครับระยองโคราช
แป๊บเดียว ไปยังไงครับแป๊บเดียว
เอ้าก็โคราชเขาก็มีสนามบินเนาะ
โอ้ ถูกครับ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแจ้งความเองเนาะ
ตรงนี้เอากระดาษปากกามาจดข้อมูลด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแจ้งความเองเนาะคุณจะได้ไม่ต้องลำบากกับผม
มีกระดาษปากกาไหมครับ
ครับครับเดี๋ยวผมไปแจ้งเอง โอเคเนาะ
ครับผมก็มีกระดาษปากกาที่
ครับครับ
ดำเนินการ ที่เอาไปมาแจ้งความนะครับกระดาษปากกามาจดข้อมูลนะครับ
โอ้ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมไปสภระยองเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอง จะไปถามดูผมจะมาแจ้งความว่ามีคนแอบอ้างเอา
ไปแจ้งความ
ชื่อผมไปเปิดเบอร์นี่
คุณยังไม่มีหลักฐานนะครับ
ไม่มีก็แจ้งไว้ก่อนก็ได้ครับถ้าให้ผมไปแจ้งระยองผมแจ้งอยู่โคราชได้ไหมล่ะ
ก็ดูมากนะครับก็คือว่าณตอนนี้คุณเป็นผู้เสียหายนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นอยู่ที่ระยองนะแต่การแจ้งความไปได้คุณก็สามารถแจ้งได้ครับแต่ว่าเขาไม่สามารถรับเรื่องการแจ้งความหรือว่าออกหนังสือการรับรองการแจ้งความให้กับคุณได้ได้แค่ลงบันทึกประจำวันแค่นี้ครับ
อ๋อ ตำ อ๋อตำรวจเขาก็น่าจะโทรหากันได้นะผมว่าระบบออนไลน์มันก็น่าจะแจ้งที่ไหนก็น่าจะได้นะผมว่า
ก็คือว่าแจ้งที่ไหนก็ได้ครับแต่ว่าเขาไม่สามารถลงพื้นที่นะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ระยองได้ครับก็คือว่ามันเป็นพื้นที่นอกจากพื้นที่ที่มีการรับผิดชอบของสถานีตำรวจนะครับ
ครับครับแต่ผมก็เห็น ข่าวเขาก็ขอดูกันได้อยู่นะไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะ ตำรวจกับตำรวจก็น่าจะคุยกันได้
อะไรนะครับ คุยกันได้ครับแต่ว่าตำรวจไม่สามารถประสานงาน ข้ามจังหวัดไปได้ครับ
โอ้อะไรกันก็ผมก็จะไประยองก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการของผมเอง
อะไรนะครับไม่ได้ อะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ครับผมคุณ
ผมก็จะบอกชั่วโมงนะครับหากว่าสองชั่วโมงนี้ทางเทศบาลที่สูงไม่ได้รับรองไม่ได้หนังสือรับรองการแจ้งความทางเราเองจะทำการส่งเรื่อง
อืม
ไปยังหน่วยงานของสปชให้ยกเลิกดำเนินคดี
ครับ
ขอไปครับจะดำเนินคดีที่มีโทษติดคุกจากสามปีไปเป็นสามแสนและจะทำการตัดสัญญาณเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่มีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ โอ้ถ้าไทยก็ให้เขาตัดไปเลยครับเบอร์นี้ ถ้าเขาจะตัด
แต่เมื่อมีการตัดสัญญาณไปด้วยนะครับอ่าแต่ว่าตัดสัญญาณที่ถูกภายใต้ชื่อของคุณเป็นการนะครับที่คุณนะครับคุณเองก็ไม่สามารถทำกิจกรรมได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็เปิดค่ายอื่นก็ได้
ครับ
ค่ายอื่นมีเยอะแยะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับภายในสองชั่วโมงนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับผม